Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอ้ย เอาประคองไว้ประคองไว้นั่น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 มันสิดับไปนี่ มามาอธิษฐานก่อน
ปฏิดับปฏิดับ
สาธุขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขแบบนี้ตลอดไป
ปิ้ง สวัสดีครับกับผมบ่าวเคสัตติ๊กอีสานพ่อกระเทินสวัสดียามเลง
สวัสดีจ้ะพี่น้อง อ้ายมื้อนี้กินปลาเผาเด้อ
มันจะไปเลาะทางไหน
หยุดหนึ่งวันมื้อนี้
หยุดหนึ่งวัน
วันเกิด
Birthday สติ๊ก
Birthday to you 20 มีนา กินเมี่ยงปลาเผา มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อนี่น้ำจิ้มถั่วตัด ผักเยอะๆมันจังแซ่บ เฮานั่งฝั่งนี้สองคนป้าหลานเฮา
กระดกได้เฮาน้ำหนักบ่ถึง
บึ้มเลย
ปิ้นปุ๊บลงพอกินกัน
เอานั่งแม่อย่าไปนั่งเก้าอี้เพื่อนได้
ทับอยู่ดี
อาหารพื้นบ้าน
ทับ
เออมันจะได้กินอาหารพื้นบ้านได้แบบนี้เนาะเออ
ไปกินอาหารทางบกเลยเนาะ
มีแต่ผู้ใหญ่ๆนั่งอยู่ฝั่งเดียวเตียงแค่ปิ้นปุ๊บเห็นอะไร
ที่จะได้
มามาพี่น้องมาได้แบบนี้ได้
บ้าน
น้องอันดาไปตลาดยังบ่มากินถ่า
ถ่าย
ปลาเผาปลาเผา
ปลาเผา
มือสิค
แซ่บ
เอออย่าใส่อย่าหั่นไหลเด้อน้ำจิ้มจี๊ดอยู่เด้อลอกหนังก็กินปลาก็
กินอ้างเจ้านาย
เมื่อบ้านล่ะขึ้นฮอดโอ๊ยบอกไปแวะหายายติ๊กเลยวะ
กินฮอดไทยกระบี่เนาะ
เออคิดฮอด
น้องซั่วๆอยู่
เออ
บัดมาผ่านมายามใดก็เงียบกิ๊บอยู่ว่าโอ้ยว่ะผ่านยามใดก็คิดฮอดอีโน่เด้ว่ะโทรหาเพิ่นบ่ให้ได้บัดเมื่อไต
เออบ่ให้ดอกเมือนำทางสบายอยู่
เก่งมันบอกให้มากบอกให้เมื่อบอกให้
แล้วก็บ่เจ็บบ่ไข้อีกเนาะ
เก่งขนาดเลย
เออร่างกายสุขภาพเพิ่น
ทนขนาด
เด็กน้อยบางคนมาไกลปะเนี่ย
ว้ายผู้ใหญ่ก็ยังพอเฮง
ไข่แตกออกเด้อ
แม่น
ผู้ใหญ่ก็ยังพอเฮง
โอ้ยมาพอดีเห็นดิ
ยังบ่ทันได้จักคำเลย
เออ น้องอดามาละนั่งฉันเขานั่งฟังนั่น
นั่งเก้าอี้นี่เขาเขียนยาว
เออเตียงน้อยแล้วแบบนี้
เมื่อวานนี้ก่อนในการย่างเนาะเจเนาะ
บอกเจ
กินกับมันอุ้ยชายเนาะ
โอ้
สามโต๊ะบ้ากเนี่ย
เอามาเพิ่งซื้อมาสามโล
ฮะ
กินก็แพงนะกินมาสามโล
เอาบอกเลยเขาเจ้าอันนั้นนี่เขาเจ้าเอาน้ำเสมอถึงนี่
อืม
ตักน้ำมา
อืม
อืม
เออช่วง
เออตัก
ไผ่เจาะน้ำแล่นเข้าทุ่งโพ
น้ำมันบ่ขึ้นตำห้วยมันบ่ขึ้น
นานเลยเนาะ
อืมบ่อท่อมันแค่สี่ท่อต่อลงไปค่ะ
มันตื้น
ตื้น
มันตื้น มันหนาแรงมันเลยบ่ขึ้น
บ้านนี้บ้านเฮาหน้าแล้งเนาะ
เออน้ำลึกเด้
น้ำต้องใส่ลึกๆบ้านเฮาใส่แต่บาดาล
หลายเป็นหลายเฮือนดูดเนาะ
มันก็ลงเสมอหมดเด้บัดนี้ของเราเพิ่นได้แต๊กเด้
บ่อยากขึ้น
บ่ขึ้นแต่บ้านบ่สู้หมู่เหรอ
บ่ขึ้น
<laughs> มาสู่หมู่ซัมเมอร์แทงกว่า
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น
ก็มื้อนี้เปลี่ยนซัมเมอร์หมดแล้ว
เออ
บ้านเฮา
ไปใส่เลย
ในน้อยๆน่ะบ่ขึ้นหรอก
บ่ขึ้นเลย
เขาก็ใส่กันแล้ว
มันแห้งสิแรงไปหนา
ในสมัยก่อนเด้ไปจับ
ดังแต๊ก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 เป็นจังได๋คือหีบดังแท้มุ้ย
ไม่บอก
เฮ็ด
บ่ <laughs> ไปนิดเดียว
จะใส่หลาย
ไม่ใช่เอาน้ำจิ้มหมูกระทะเบิดแต่บ่ผมมีเนาะ
รู้ว่าเป็ดน้องก็บ่ต้องใส่หลายอะ
ไม่ใส่แล้ว
อันนี้กินหมูกระทะ นี่นะ
เห็นบ่แบบน้ำจิ้มหมูกระทะมา
มาได้ดา
มามามาเด็กๆมา
มามา
เบสเดสอะ
มา
ฮะ
เป็นแบบ
บอก
หิวข้าว
กินข้าวเหรอ จะกินข้าวหรือกินหมูกระทะโอ้ยกินหมูกระทะจะกินข้าวหรือกินปลาเผา
แต่กินปลาเผาเนี่ย
กินปลาเผา
แต่ว่าอาเบสคือซื้อมือคือบอกมากินปลาเผาก่อน
เมื่อ
เขาก็ซื้อแนวกินเขามาแล้วต้องมา
อืม
ก็ต้องนั่งทางไหนอ่ะ นั่งไหนก็ได้
มาไปแล้ว
ไหม ไปค่ะ
หนึ่งสองก็
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงหมอ
เอาหวยน้อยมานะ
เสียงหมอมาแล้ววิว
พร้อมลงแบบ
ชื่อสิ่งข้าวปุ้นอะไรข้าวปุ้นแห้งข้าวปุ้นตรงนี้
ตกใจทีเล็ก
เอาเจ๊ชอบก็เทเอา
ไม่เอเสียงน้อยหรือเสียงใหญ่หน่อย
กินหมูกระทะกับแซ่บนะเทเอาเทใส่ถ้วยกินสุกี้นี่
กินกับอะไรก็อร่อย
กินสุกี้อะไรก็กินกับอะไรก็อร่อย
อะไรก็อร่อย
อืม
อ๋อ
เล็กก็ต้องมาเนาะเห็นด้วย
เห็นงัว
เอ็นดูมากเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you
ยังไงอีกยังไงอีก
Happy birthday Happy birthday
อย่าหายใจแห้ง
Birthday to you Happy birthday to you.
Day to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอ้ย เอาประคองไว้ประคองไว้นั่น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 
เอาไปนั่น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 
มันสิดับไปนี่ มาอธิษฐานก่อน
ปฏิดับปฏิดับ
สาธุขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขแบบนี้ตลอดไป
Happy birthday to
โทยู
โอ้นึกว่าจะบ่มีเค้กซะแล้ว
you. มีเค้ก
มีเค้กเค้กฝอยทองต่างหาก
มีฝอยทอง
ถาดกับสีทอง
เค้กเพิ่มน้ำหนัก
เย่
ขึ้นจากโลแล้วบุ
โพสด้วย
ว่าอย่างอันนี้ แนวตัดเค้ก
ใช่
เอ็นดูเค้กเค้กฝอยทองพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆ
เข้าไกลขนาดไหน
อ่ะไม่ให้พี่น้อง
มันไม่ใช่เค้กมันคือเค้ก
เค้ก เอาไปอ้างพี่น้องเนาะ ใกล้ๆให้แหละเอามาใกล้มันจะเก็บบ่เบิด
เบิร์ด
เบิร์ด พูดอะไร
ตูดมารวมกัน
เออมารวมกัน
เอ๊
เออ
ดี
อี
เอาแบ่งกันกิน
เค้กน้อยเค้กน้อยเค้กน้อย
เค้ก
มันคือเค้ก
เค้กฝอย <laughs> มันโมเมนต์เค้กมันคือ
ทำนี่ก็พอแล้ว
เอ็นดู
เดี๋ยวไม่น้ำหนักขึ้นไงน้ำหนักขึ้น
หลายคนหลาย
ไอ้สาวต๊อกกับเจเจเมื่อแล้วเมื่อสักพักใหญ่ๆเลยนั่งคุยกันสัพเพเหระนึกว่าจะไม่มีเค้กแล้ว บ่มีก็ได้เด้อแต่ว่าความเป็นจริงก็ได้ฉลองเมี่ยงปลาเผาก็พอแล้ว
นี่ครับพอ
เพราะมันคืออันใหญ่แท้อันนี้
Happy birthday ใหญ่กว่าเค้กอีก
มันใหญ่กว่าเค้กเลย
ตักกินเลย
ตัดแล้วก็ตักเลยสิปะ
Happy birthday to you
ว้ายมันเป็นฝอยทองเลยสะ
จับดีๆเด้อ อ๋อ
อันนี้เป็นที่ตักกิน ว้าว
ที่เลย
อันนี้ที่มีคนเป่าเทียนเหรอ
<laughs>
มะพร้าวหั่น
บอกข้างในค่ะบอก
ใช่
ข้าว
บอกเอาฝอยทองได้บอกไม่เอาขอแต่เค้กข้างในเด้อชิมก่อนโอ้
ฝอยทอง ฝอยทองฝอยทองตกลงปุ๊บเลยนะ
ดีด
คุบบ่ทันเลยนะ
ว่าไงพี่เล็กกินข้าวแล้วอยากกินเค้กอีกบอก
มันก็ยัง
ได้
กระตึกกระตึกกระตึกอยู่
ใจเย็นๆเด้อให้ชินดาหน่อย ชินดาจะคำหน่อยชินดาเอาไหน
อร่อยเอาไหม
เอา
เอาลูกหน่อย
แม่จะฝอยทองเพราะแม่ชอบกินเค้กไปแล้วตรงนี้
เท่าไหร่แล้วกี่ขวบแล้วนี่
24จ้า
ฉันไม่ได้
24นะ
ถ้าฉันซื้อเลขมาให้ให้จิตรึง
ไม่เชื่อนะ
อันแบบเจ้าสิตัดได้
มันกินยากอ่ะมันตักยากอ่ะโอ้ย แนวตักหนู
เฮาก็บอกไปเอาทรงเอาซ่อนอย่างนั้น
อร่อยมากเลย
อร่อยเลย หวานมันแซ่บขนาดเลยเค้กฝอยทอง
ครบรอบ24แล้วจ้า
มาดีๆ
พ่อก็เหลือ20 ปีซะแหละ
พ่อก็ อะไรวะพ่อ
20 18
พ่อบอก <laughs> พ่อเขาบอก83แหละพ่อ แม่ให้24
แม่42
42ปีเต็ม
42อะไรได้
แก่ขึ้นอีกปีแล้ว
ไม่ธรรมดา
22เหรอ
42จะได้แม่เธอได้
ใช่
นึกว่า43
เฮ้
42
ย ว่าให้แม่อีกไม่เอาคำใหญ่ไป
นำปังอย่างเดียว
โอ้ ย
นั่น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 
เด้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 
ไม่เอายังว่ามันใหญ่โพดยังว่ากินรส มันหวานพ่อมบ่เอา
เอาซ่อนก่อน
มันใหญ่โพดนะ
อันดาเออไปให้พี่เล็กซะ อันดาสิกินดาไปเอาช้อนดูมันตักยากอีดีเด้
เอาซ่อนเหรอ
เออ
Happy birthday to you
ไม่บอกข้าวไหม
จะปีไหนๆก็คือเก่าเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยแต่อายุมันเพิ่มขึ้นอีกปี
จะซ่อมมาได้นะ เป็นทอง
วันเกิดแต่ละปีก็บ่เอาอย่างดอกพอได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเค้กก้อนน้อยๆกินปลาเผาหมูกระทะอย่างก็ว่าไปแต่ละปีหากแต่ละปีก็ขาดน้องอิ๋วทุกปีก็บ่เป็นอย่างลูกไปทำงาน
แต่ ฉลองก่อนแล้วปีนี้ได้ฉลองก่อนแล้ว
แม่น น้องอิ๋วได้ให้ของขวัญวันเกิดแล้วแล้วก็ฉลองกันก่อนแล้ว
ฉล องงานใหญ่เลยแหละ
พร้อมกัน
สามเลย
สามยายมือน่ะนะ
ปะตุนปะตุ้มนั่นแหละ
พากันเกิดเดือนเดียวกันเบิดเนาะ
เออ
ติ๊ก
ป้าตุ่มเกิด 5 มีนาสติ๊กเกิด20ป้าตูนเกิด25สาวต๊อกของเกิด25
ยกเว้นแต่ต้องมาทัน 25
พฤษภา หลังหมู่
พร้อมเบาเคนพุ้น
พร้อมบอกเคนเดือนพฤษภาพร้อมน้องอิ๋ว
พฤษภา น้องอิ๋ว
พ่อเกิด 18
แต่เมื่อกี้นี่ก็สาวต๊อกสติ๊กก็โทรชวนมาฉลองหมูกระทะนำกันแล้ว
18 ใครแต่มื้อนี้บ่มีลมนั่งเล่นข้างนอกได้
แต่ก็หนาว
แต่ละมื้อนี่อู้ยหนาวยี่ดีพี่น้อง
ถ้าเกิดมันรุนดาเดือนสนาม
เมษาน้องอันดาฮะ
มันเกิด8 ลุงยาเกิด10หรือเปล่าบอก
8เมษา 8 เมษา
พฤษภาคนเกิดเยอะ
ใช่
เกิดอิ๋วน้องนาวพ่อสาวต๊อก
อ่า ใช่3-4 คนผม
เท่าที่รู้ตอนนี้เนาะเดือนพฤษภา
ใส่เงินเฮาฮะ ตระกูลเฮานี่ฮะ
สติ๊กเกิด20 มีนาราศีมีน
นะบอกทำไม
ราศีดีเนาะราศีเขาราศีของคน
ของพ่อ ราศีพฤ
มี
พฤษภ
ษภ มันมีพฤษภพฤศจิก
มี
ราศีเม
อันนั้นราศีอย่างฮะ
เมษาเมษ
วัวน่ะโอปีเกิดน่ะนะเนาะ
รู้
จะรู้วัว
แต่ราศีที่เราเกิดคือ
ราศีเมษ
ใช่ ทุกวันนี้ก็ตัวเท่าวัวเลย
<laughs> อันดา
<laughs>
แม่เกิดปีหมู
หมูพ่อกระต่ายน้อยกว่าหมูกระตักกระแตก
อันดาเกิดปีวัว
<laughs> ตัวน้อยๆพ่อเป็นกระต่าย
อันดาเกิด8 เมษา อีกบ่กี่มือคือกันแหละ
ตามราศีกันแต่ละคน
นี่เป็นหมู
หมู วัว
กิน กิน กินอันนี้
กินวัว
แม่กินแจ๊ะ
แค่กินหมูกินแจ๊กินเลีย
เออ
กินบ่อิ่ม
กินหมู
เป็นหมู
ถ้าเป็นงัวกินหญ้าเบิดมื้อเบิดเว็น
อันดา กินยา
เอากินหลาย กินบอกกินแจ๊กินเลียแต่กินหลายกินจนพุงกลาง
กระต่ายน้อย
กระต่ายน้อย
เอากระต่ายน้อย
มาตัวก็ต้อแตะ
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเอา
เพราะว่าตัวแค่นี้
เออ
ไหนแล้วได้
เหมือนพี่น้องว่าแห FC ว่า
เออ
โอเคเขาบอกอ้วนอย่างเสื้อป้าก็เห็นบอกเคนอ้วนเลยนี่ก็ซ้ำนี้ตลอดนะ
เออ พี่อิวเด้
อยู่
งู
งูน้อย
แห่ง
งูน้อย
ขี้กระเดือน
งูน้อย งูน้อย
เออเกิดปีมะเสงอันนั้นนะงูน้อย
ทำคนนั่นแหละ
เออ
งูน้อย
ปี
น้องอิวว่าเกิดพฤษภาคือกัน
หนูเกิดพฤษภา24พฤษภา
4
ก็18
บอกเกิน18พฤษภา เต็ม38ปีเนี่ย
38ปีนี้
เอาติ๊กหาเต็ม42
อันวันเกิด
แป๊บแป๊บ
บ้านเราหารกันลงตัวไปเลย
แป๊บแป๊บ
แก่ขึ้นอีกปี ปีนึงกับบ่มีหยังเนาะ
มันมีอย่าง
เงียวอยากกินเหรอ
อายุเยอะแล้วก็บ่ห่วงหยังบัดนี้ห่วงเรื่องดูแลสุขภาพ
<laughs> พี่หานห่วงเรื่องดูแลสุขภาพแต่มากินมับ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 
เบาหวานความดันต้องเข้าแล้วแหละ
ต้องตัดขาเลยลำน
<laughs> ตัดขาแล้วแหละกินเค้กนี่ฮะ
กินก้อนใหญ่ไปได้ยังได้ตัดขา
อุ้ยกินแล้ว ความสุขของเราคือการกิน
ก้อนน้อยๆ
ไม่ได้กินคู่มือดอกเค้กนี่ฮะ แต่คู่มือหากินน้ำหวาน
ทำบ่อย
ยังบูบอย
อะไรอย่างเงี้ย
น้ำผึ้ง
<laughs> น้ำผึ้งเมื่อวานรังผึ้งรังไม่เป็นรัง
เสร็จ
ตื่นเช้ามาหานะ
พ่อลุกขึ้นมากินกลางเมื่อกี้
ตื่นเช้ามาแล้ววะ
มิมจากธรรมชาติ
เหลือแต่
มึง เหลือแต่รัง
อันทางน้ำมันนะ
หลายๆเพจเพิ่งก็ขายกันนะรังมิมธรรมชาติจะเพิ่งขายเนอะใดบ่รู้
น้ำผึ้งแท้บี
เพิ่นเริ่มหากันแล้ว
อืม
น้ำ
จักหน่อยวันนี้ก็มื้ออื่นบอกวันศีล สิหมดแหละ
เมื่อนี่กสิน
มื้อนี้มั้ง
อืม
เท่าไหร่จะค่ำแล้วสิขึ้นเดือน 5 เลยเด้
15หรือเปล่า
ก็เป็นน้ำผึ้งเดือนห้าบัดนี้
น่ะขึ้นเดือน5เลย เป็นน้ำผึ้งเดือน5เป็นยาเหรอแบบนี้
อ่ะเอาก่อน ลาพี่น้องเลยจ้ะบ่มีอย่างหลายคลิปนี้มาฉลองเล็กๆกับครอบครัวกินปลาเผาบ่คิดว่าสิมี
มีเค้กน้อยมาอ้างด้วย
เค้กก้อนน้อย ก็ถึงบอกว่าบ่ต้องก็ได้เค้ก บ่ต้องเท่ากับ
ต้อง
มันต้องถ้ากันมีแน่นอน
ต้องกับต้องมี
<laughs> บ่น้อยใหญ่ก็ต้องมีมันแหละ
มี มันเป็นวัฒนธรรม
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ฉลองวันเกิดต้องมีเค้ก
ข้างแรม
มีเค้กนิดนึง
อ่ะลาพี่น้องแล้วจ้า
เอาครับ
แรม15ค่ำมื้อนี้
มื้อเนี่ยบ่
ใช่
ดี
เอาลาพี่น้องแหละ
คลิ ปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรที่มีให้สาวติ๊กและครอบครัวของบ่าวเคนด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
แม่นจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอาเหมา
เมาเด้อ
ผู้ บูเป็น
ไป กินเลย
ผู้เจจ่อยกินหลายๆ
นั่นแหละที่เป็นเบาหวานนะ
มาแหละเป็นเบาหวานก่อนหมู่กูจ่อยฮะ
น่าจะขาก่อนหมู
ระยะจ่อยกินโลด
บ่ตรวจกับบ่เจอวะ
แซ่บ
เนาะบ่ตรวจก็บ่เจอ มีโรคประจำตัวไหมบ่มีเพราะบ่เคยตรวจ
<laughs>
เออ แซ่บบ่
แซ่บมากเลย
หมดอย่างรวดเร็วทันใจ เอากินไปแค่ 10 นาที